คุณกันนะครับ มาบวชหน้าครับครับ นาคก็กำลังสั่งสีกา
โอ้นิ่นน้องแม่ทอพันชัง พี่นาคขอสั่ง
สนุกกันให้เต็มที่พวกเราวันนี้
สิก่อนบวชใจ
ปล่อยให้สุดๆ
วันนี้แล้วน้องที่ขอลาน้องหวังใจ ไม้ปอง ผมผ้าใจ ปฏิบัติแบบองค์เอ๋ยเอ๋ย พระสงฆ์ไทย ก็เพื่อชดใช้ คุณค่าน้ำนมพี่เป็นชาวไทยมั่นใน ธรรมา ต้องบวชเป็นผ้าเรียนรู้อบรม พอ พรรษาแก้วตา ของสมและคงได้ร่วม พี่ดม
เส้นยึดเลยแหละ
ก็คงรักกัน อันบวชหัวใจ เอ่ยเอ่ยเอ่ย
คนช่วยงานนั่งด้วยลูกคนช่วยงานนั่งด้วยนะ
ไม่ไหวคิดยิ้มรัก
ดูไม่เรียบร้อย
สักนิดเกี่ยวรักก็จะได้มัน ถึงพี่จากไกลนะแต่หัวใจ ผูกพัน จากแจ่มจันทร์ ก็เพียงกายน้องจงรักจริง เหมือนดังว่าจา อย่าลืมสัญญา
จะนอน
ที่ว่ากันไว้ ว่ารักพี่นะ รักพี่ ที่ใจ ยังจำได้ไหม ยอดยาวมานทุกวันกลัวชาย เอ้ยเอ้ย จะหักตัดร้อน ว่ากิ่งรัก ขาดสะบันกลัวรัก จะโน้มเพื่อดมชายผ่าน ลงโลยแหลกงาน ตีคำดวง แม่สื่อกระเซ้ายั่วยาว ใครพูดหยอกแก้มหยิก เด็ดยอดหยิกยวง
กราบขอบพระคุณนะคะ
เมื่อมีรักใหม่
กราบขอบคุณท่านนายกชูศรีจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
เมื่อเข้า มาซ้อนเป็น รักก่อนเอ่ยน้ำตา
ให้ความรักความเมตตากับน้องบู
หลั่งลวง ว่าเจ้าดอกเอ่ย เอ่ยเอ่ย นั้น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  แม่บุตรสะพงอย่าหลงคำลวงคิดแล้วแสนห่วง ไม่อยากบวชเลยศรัทธาใจถอยเรื่องลอยสะอื้นกลัวรักเป็นอื่นเสียจริงอกเอ้ยแล้วตาเราไป กลัวชายแย่งเชยดังคำพังเพยผูกตาลไกล
กราบขอบพระคุณครับกราบขอบคุณเป็นอย่างสูง
ตา สัจจังเว อะ มตาวาจา พิภาวนา ว่าไม่ลืมไม่ ลืมน้อง เลย
อ้าวพวกเราแห่นาควนโบสถ์กันแล้ว
เฮ้ย อ่าแค่แค่ เฮ้ยช่วยช่วยกันหน่อยสิ พอพอได้พอได้นะเนี่ย อันนิดนิดก็ได้นิดนิดก็ยังดี อารำหน้าหน้านี้ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับ เกิดชาติหน้าฉันใดจะได้เป็นนางฟ้า ถ้าว่าเป็นผู้ชายจะได้เป็นเทวดา ใครอยากได้บุญได้กุศลมาร่วมด้วยช่วยกันลำหน้านาคนะครับ โอ้นี่ได้ขึ้นสวรรค์แน่นอนได้เป็นม้านาค
ครับทางด้านสองพ่อลูกนี่ก็ มุ่งหน้าไปที่วัดนะครับ มันจะไปทำอะไรครับผู้ชมที่เคารพติดตามชมการแสดง แล้วก็
เจอขบวนแห่นาคครับ
สมพร ลูกพ่อสมพร
เฮ้ยคนลำหน้า
เอ้ย
ม้านาคไวๆ
บอก มาหน้าจะโลมาหน้าจะโล
นวล นวลจริงๆด้วยนวลรอพี่ด้วยนวล นวล
วนโบสถ์ครบสามรอบแล้ว
นางลำนางลำ โอ้โห นางลำระวังม้านาค มานั่งลูก โอ้โห อ้าวไม่ออกมาแล้วไม่ถอยมาแล้วเฮ้ย โอ้โห safety น่าดูเลยอ่ะ โอ้ safe ยังไงก็ดำอยู่นั่นเลย
อ่าพวกเรา ส่งหน้าเข้าโบสถ์แล้
เอากระเป๋ากันมาช่วยกระจับหน้าเข้าสู่ประตูโบสถ์
ว
อ้าวเฮ้ยมันมีเรื่องอะไรกันมาก่อนวะเฮ้ยยังมีเรื่องในงานยังมีเรื่องในงาน โอ้ โอ้สองลุมหนึ่งสองลุมหนึ่งโอ้โหมวยปล้ำโอ้โห โอ้โห มันดูมวยปล้ำกันมากไอ้พวกเนี้ย โอ้
มึงเป่าใช่ไหม กูบอกแล้วใช่ไหมไอ้สมพรว่ากูไม่ให้มึงบวช
บวชพ่อมึงดิ กูไม่ใช่นาค
อ้าว
นาคอยู่นู่น
ไอ้ชิบหายแต่งตัวเหมือนนาคเลยกูจะไปรู้เหรอ
ทีไม่ได้ดูแล้วกูจะไปเข้าเฝือกยังไงเนี่ย ขา
นี่มึงไม่ใช่นาคนะเนี่ย ไอ้สมพร
พี่สรศักดิ์อย่าทำแบบนี้เลย พี่ไม่ให้ลูกฉันบวชที่บ้าน ฉันก็พาลูกมาบวชที่วัดพี่หลีกทางฉันไปดีกว่าทำแบบนี้ตัวพี่เองแหละที่บาป
วัดนี้ก็บวชไม่ได้ เพราะเมื่อหัวค่ำกูทำบุญไปแล้วยี่สิบวัดนี้ก็เปรียบเสมือนวัดกูเหมือนกัน
พ่อครับ อีกแค่ก้าวเดียวเท่านั้นสมพรจะได้บวชแล้ว พ่อทำแบบนี้นะพ่อรู้ไหม มันจะเป็นบาปนะครับพ่อ สมพรขอร้องล่ะ พ่อหลีกทางสมพรไปเถอะนะ
ไปรับรางวัลก่อน
ขอบคุณครับ
ทีหลังหัดเขียนคิ้วแปดมิติบ้างนั้นเราเนะ เนี่ย ยังไงก็แล้วแต่กูสรศักดิ์ไม่ให้บวช
แต่กูจะให้ลูกกูบวช
แม่ นี่มันยังไง